สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Kesmanee Channel นะจ๊ะเนาะโอ้ยเก้าอี้กันได้มื้อนี้เฮามากินยำทะเลนะจ้ายำรวมมิตรทะเลวุ้นเส้น ใส่ เอ่อไก่ย่อใส่ปลาหมึกใส่วุ้นเส้นใส่กุ้งนะจ๊ะเนาะมาเด้อจ้ามากินนำกันบ่ได้ เฮ็ดวิดีโอดูแลจ้า <laughs> มาเด้อจ้า ตอนนี้อยู่ดูไบกันดึกแล้วเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม วุ้นเส้นพี่น้อง เอามาไกลๆก่อน อืม อืม กุ้งค่ะกุ้ง อืม รสจัดจ้านขนาดจ้ะ ห่างหายไปโดนแล้วเนาะไปเรื่องอันวิดีโอ ไปหาหมอจ้ะ เพิ่นให้งดอาหารอาหารรสจัดกันเลย บ่ได้เฮ็ด เพิ่นบ่ให้กินอาหารรสจัด แต่มื้อนี้ขอกินก่อน คือฮอดเด้อจ้ะคือฮอดซุผู้ซุคนจ้ะ ฝากกดไลค์กดตาเอ่อกดติดตามให้ด้วยจ้ะเด้อ แซ่บพี่น้อง ให้กินเอง แซ่บ แซ่บหลายๆจ้ะ อย่าถือสาเด้อจ้ะเป็นคนกินแบบนี้เลยจ้ะ อืม แฟนเพิ่นเฮ็ดงานข้างนอกเลยบ่ได้อันเลยบ่ได้อันอัดข้างนอก ได้ยินเสียงอันดนตรีได้จักหน่อยเด้อจ้ะเด้ออืมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยอะไรชูแป๊บนึงแซ่บหลายจ้ะจักสิกินอิหยังมันหลาย มันหลายใส่หลายอย่าง ครับพี่น้องอืมบ่มีอันบ่มีอันหมูบดใส่เนาะจ้ะกับถั่วถั่วลิสงคั่วแซ่บเนาะเดี๋ยวแซ่บคือเก่าล่ะจ้ะยำแบบธรรมดาแบบบ้านๆง่ายๆแซ่บเบิดเด้อพี่น้องอยู่เมืองนอกกินอาหาร กินอาหารบ้านๆเฮาแฮ่งแซ่บแรงคือฮอดบ้านอืมอืมปลาหมึกอืมวุ้นเส้นวุ้นเส้นต้นสวนบ้านเฮาอะจ้ะ เนื้อนุ่ม โอ้แซ่บ กินพอหายอันกินพอเศร้ากินหอดพี่น้องเนาะ อัน เอาไว้แค่นี้ก็น่าจะอันก็สิเก็บไว้กินต่อว่ากินหลายก็บ่ได้เนาะกินยา หมอห้ามนะแต่ว่าก็อยากกินนั่นแหละเนาะ คลิปหน้าจังมาเบิ่ง ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามบ๊ายบาย